กรมพิธีการทูตกระทรวงการต่างประเทศได้นำคณะทูตและกงสุลต่างประเทศประจำประเทศไทยพร้อมด้วยคู่สมรสร่วมทัศนศึกษาโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริณศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริและศูนย์เรียนรู้ผ้าย้อมครามบ้านดอนกอยเรียนรู้ศักยภาพและอัตลักษณ์ของจังหวัดสกลนครสู่สากลค่ะ ที่บริเวณท่าอากาศยานสกลนคร ดร.ลาลีวรรณ กาญจนจารี ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการต่างประเทศได้นำคณะทูตและกงสุลต่างประเทศประจำประเทศไทยพร้อมด้วยคู่สมรสจาก สามสิบสาม ประเทศ คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่กรมพิธีการทูตกรมความร่วมมือระหว่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศสื่อมวลชนทั้งไทยและต่างประเทศกว่า หนึ่งร้อย คนค่ะร่วมทัศนศึกษาโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดสกลนครโดยมีนายวีรรัตน์ธีรมิตรรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครได้นำคณะหัวหน้าส่วนราชการร่วมให้การต้อนรับด้วยการมอบพวงมาลัยผ้าขาวม้าแล้วก็ฟ้อนรำในชุดชนเผ่าสกลนครต้อนรับกันอย่างอบอุ่นสวยงามเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะคณะทูตและกงสุลต่างประเทศประจำประเทศไทยพร้อมผู้สมรสได้เดินทางไปยังศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลห้วยยางอำเภอเมืองสกลนครเพื่อ